ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมานัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทัง
นะครับบันทึกภาพนะครับด้านหน้า นะครับตรง ด้านหน้าหีบนะครับ สำหรับครอบครัวเทวันนะครับขอให้ท่านมารวมพลตรงจุดนะด้านหน้าตรงด้านนี้นะครับนะตรงหน้าฉากหีบนี่นะฮะ ให้มารวมอยู่ตรงด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะ นะครอบครัวน้องคิงด้วยนะครับนะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้สักครู่เดี๋ยวกรวดน้ำรับพรก่อนครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังภัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะโสยะถา มะณิโชติลาโส ยะถา วิวัญญันตุสัจจัง ตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันยันติอาทิเมตาสกาจะเม ตานังนาคินังทาจาปุเมกตมโนสลังนาหิโลนังวาโสโก ยาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามาตายเทียกลาตังหิตายาตถานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโม นิทานติโนเปตานะปุจาจักลาหุลาลาภลัญญภิกขุ อดินังตุมเหหิปุญญังอนาภคานิอายุวันทโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกพลวันทโกวันทวันทโก ทโกหัวตุสามปทาทุกขโลภพยาเวลาโสกาสาจุตุปันทวาอเนกาอันตรายาวิวินาสันตุตเตชะสา ทิตานังลางพังโตเทียภาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะบัวดาวุติ สัตวาสาจะอายุจะเทียวเตเทียภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสา นุภาเวนัตตาโสเทียภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลาคันตุสา
ขอบคุณครับ บ้านสมทางนี้เลยครับบ้านสมชายเลยเชิญรอด้านนี้เลยครับทางด้านนี้เลยครับ พี่เจี๊ยบพี่แกะครับเรียนเชิญด่วนเลยครับ คุณราเชนครับ คุณแจงนะครับคุณราเชนคุณแจงครับเรียนเชิญครับ
อ่ะป้าป้าขยับออกนิดนึงโอเคอย่างนี้แหละ หนึ่ง หนึ่งสอง
ครับในช่วงของ การเคลื่อนร่างนางฟ้าของเรานะครับนั่นก็คือนางเอกวิรดาวงศ์เทวันนะครับนะ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดนะต้องการที่จะบันทึกภาพนะไลฟ์เฟซบุ๊กต่างๆนะครับ นะเรียนเชิญนะครับ ครับวงโยขึ้นได้เลยครับเดี๋ยวเราจะได้เคลื่อนขบวนครับขอความกรุณาอย่ากีดขวางเส้นทางนะครับขอเจ้าหน้าที่จัดการรถด้วยครับ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับรอสักครู่นะครับอย่าตัดหน้าขบวนนะครับขอให้ ในส่วนของหัวขบวนนะครับตามหลังของวงโยก่อนนะครับ ญาติญาติครอบครัวเทวันนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะ นะตามหลังญาตินะครับตามหลังญาตินะครับตรงตรงด้านท้ายขบวนหีบนี่นะฮะ ไว้ช่วงระยะทางเดินนะครับ เราจะไปวนที่ชาวสถานด้วยกันสามรอบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบครับใจเย็นครับใจเย็นนะ นะครับ
ไปเลยนะ ไปเลยนะ
วิรดามาวิมานนะลูกนะ เทวดาพ่อรอรับ
แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึง
วิรดาลงเอวมา ขึ้นวิมานนะลูกนะ พ่อรอรับอยู่แล้วลูกเอ้ยไม่ต้องกลัวลูก เทวดารอรับนางฟ้ารอรับอยู่ลูก
จ้า
วิรดาอุสุภา มาแล้วลูกนะ วิมานนะลูกพ่อรออยู่แล้ว เทวดารออยู่
ป้าเขียวป้าเขียวมางี้ป้าเขียวมางี้ มาป้ามามามา
ระวัง วิรดา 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 ขึ้นวิมานนะลูก พ่อรออยู่ เทวดานางฟ้ารออยู่ลูก รอรับหนูอยู่นะ
ขอกราบสวัสดีท่าน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่จะเดินทางมาร่วม ในพิธีการ ส่งนางเอกวิรดาวงศ์เทวัน ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับท่านที่เดินทางมาร่วมงานขอให้นั่งเต็นท์บริเวณทิศเหนือและทิศใต้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งขณะนี้ ได้ทำการที่จะเคลื่อนร่างของนางเอกวิรดาวงศ์เทวันนะครับมาวนรอบเมรุชั่วคราวนะครับหรือวิมานชั่วคราว ที่พวกเรา ได้ล้อมรวมหัวใจดวงเดียวกันเพื่อส่งนางเอกที่น่ารักของเราขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ
เองดอกไม้อย่างเดียว ไม่ต้อง เด็กมันจะรู้ว่าไม่มีตังค์มันจะไม่วิ่ง หมดแล้วยังดอกไม้ ทำไมโปรยทำไม บอกให้มาโปรยเมนเนี่ย ยังไม่รอบเลย
ดอกไม้หมดยัง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรพิษอะไรพิษ
เอออันนั้นมันใหญ่ไปลูก เขียวดอกไม้หมดแล้ว จ้ะนั่นแหละเขียวค่อยๆกวาดทีละหน่อย
ไม่เข้าใจอ่ะ ดอกไม้เฉยถ้าดอกไม้หมดก็เอาเหรียญเอาเหรียญสักวันเลย ต้องการดอกไม้ตรงนี้ พี่พี่เอามาให้ได้ ไปหาดอกไม้มา
ไม่มีเหรียญแล้วไม่มีเหรียญแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ข้างหลังเลยข้างหลังเลยข้างหลังเลยลูกข้างหลังเลยค่ะ นะข้างหลัง ดอกไม้ เอาดอกไม้เพิ่ม ไอหมิวเอาดอกไม้เพิ่ม โทรหาใครลูกไปมีแค่ พยายามเดินให้ตรงๆเป็นแถวนะคะเป็นแถวอย่างนี้ฮะแถวอย่างนี้ฮะ เป็นแถวแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ บ้านสมทางนี้เลยครับบ้านสมชายเลยเชิญรอด้านนี้เลยครับทางด้านนี้เลยครับ
โอเคพร้อมแล้ว
นะพี่เจี๊ยบพี่แกะครับเรียนเชิญด่วนเลยครับ เอ่อคุณราเชนครับ คุณแจงนะครับคุณราเชนคุณแจงครับเรียนเชิญครับ